เป็นวันอาทิตย์อีกหนึ่งวันครับวันสุดท้ายของเรานะครับวันนี้เราก็ได้โควต้าของ squad นะครับที่ได้รถมานำขับฟรีอีก ห้า คันในวันนี้ เราก็เลยนำรถลูกค้าครับทั้งหมด ห้า คันมาลองขับกันในวันนี้ครับผมให้ลูกค้าได้สัมผัสในประสบการณ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ได้ทำการสอนเล็กๆน้อยๆเพื่อให้สนุกสนานกันด้วย มีจอดเรียงกันอยู่ มีรถยุโรปมาด้วยวันนี้นะครับในส่วนของพวกเราก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันครับที่เป็น track day นะครับน่าจะวิ่งกันอีกสักประมาณ สี่ section แล้วก็กลับกันในวันอาทิตย์นี้นะครับเพื่อจะได้ให้ลูกค้าได้ลองรู้ดูว่ารถตัวเองเป็นยังไงขับแล้วสนุกไหมต้องบอกเลยว่ามันไม่ง่ายกับการที่จะมีงานดีๆในแบบนี้นะครับที่จะมาลองทดสอบหรือว่ามาซ้อมในสนามจริงแห่งนี้ที่สนามช้างบุรีรัมย์นะครับผมต้องมีอีเวนต์เท่านั้นนะไม่สามารถจะ ขับรถมาคันเดียวเพื่อซ้อมไม่ได้นะครับต้องบอกเลยว่าโอกาสแบบนี้มีไม่มากไม่บ่อยครับก็เดี๋ยวเรามารอชมเอาแล้วกันว่าในวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างฮะ
พี่เดี๋ยวมาครับผมมาแล้วผมลากให้ครับ
ได้ครับผม
มาอีกแล้วเทสลา
มาอัปเดตกันครับ หลังจากที่ section หนึ่งวิ่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะชุลมุนมารุมมาตุ้มมากเลยฮะสำหรับรถเจ้าการนะน้องคนเดิมนะฮะนี่ รถการก็ปัญหานะ ต้องบอกว่ามันมุมานะมากเลยนะ มันขับรถจากกรุงเทพมาบุรีรัมย์โดยทั้งๆที่ไม่กลัวเลยว่าตัวเองจะนั่งรถไฟกลับบ้านนะฮะ มั่นใจโอเค มันก็ขับมาครับขับมาแล้วก็ได้ไปวิ่งในสนามเมื่อสักครู่นะฮะก็มีเกิดอาการปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของ ความร้อนขึ้นนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ คือเวลาขับบนสนามเนี่ยมันจะต้องใช้ความเร็วสูง ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้นะครับ มันจะต้องมีการวิ่งความเร็วสูง แล้วก็มา cool down ในตัวรถตัวเองด้วย แล้วก็ปัญหาเลยครับอีกหนึ่งปัญหาสำหรับ คนที่ใช้เครื่อง B หรือว่ารถมีกำลังอัดเยอะนะ แล้วหม้อน้ำเนี่ยเล็กเกินไปนะครับผม บวกกับตรงที่ ทำห้องเครื่องให้มันแบบเหมือนบลูทูธอ่ะ มีแผงแอร์ยัดเข้าไปข้างในนี้นะครับ ก็เลยจะทำให้ความร้อนขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าแผงแอร์ไปบังกับหม้อน้ำนั่นเองนะครับ มาต่อมาในส่วนของรถคันนี้บ้างนะครับ Jazz จี อี นะครับ รถบอมนะฮะ บอมก็ไม่ได้ไม่เคยขับที่สนามนี้มาก่อนนะครับ ก็ถือว่านี้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ บอกอ๋อมันบอกว่าเบรกล็อกนะฮะ บอกว่าเปลี่ยนผ้าเบรกมาเปลี่ยนจานเบรกมาไม่น่าล็อกนะพี่บอกไม่ใช่แล้ว มันเป็นที่ตีนมึงเองนะ <laughs> คือเบรกหนักเกินไปครับ เลยทำให้ล็อกนะฮะในส่วนของต่อมาซีรีส์สี่นะครับ เอฟ สามสิบสอง อันนี้หล่อๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นลูกค้าอีกคนหนึ่งนะครับ มาลองในสนามครั้งนี้ยังไม่มีไม่เจอปัญหาใดๆนะครับรถใหม่มักจะไม่ค่อยเจอหรอกนะฮะต่อมารถเจ้านิวนะครับสามประตูนะครับสามประตูคันนี้ก็ เห็นขับมาก็ไม่มีปัญหายังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับก็เห็นขับมาก็ถือว่าโอเคน้องเคย ลงสนามมาแล้วบ้างนะครับผมมาต่อมารถคันนี้ รถของเคนนะครับลูกค้าอีกคันหนึ่ง เค ยี่สิบสี่ นะครับสองร้อยเจ็ดสิบม้ารถคันนี้วิ่งดีนะแล้วก็ปัญหาก็ไม่มีไม่มีอะไรแต่ว่ารถไม่เคยวิ่งสนามมาก่อนครั้งนี้เกิดปัญหาเมื่อสักครู่นะครับก็คือ หัวเพลาขาดหัวเพลาในขาดนะครับผมก็ เนื่องจากอาจจะหนึ่งเลยคืออาจจะหมุนสองเลย น่าจะกระชากคลัตช์หรือว่าฮิวเกียร์เร็วเกินไปตอนที่สับคลัตช์นะครับก็อาจจะมีมีมีในส่วนนะครับในส่วนของตรงนี้ต่อมาก็ไม่มีอะไรมากที่เหลือในเรื่องของการขับ ดีกว่าเมื่อวานขึ้นเยอะมากๆนะครับจากเมื่อวานที่ลองสับเกียร์ทำอะไรนู่นนี่นั่นแล้วผมไปสอนไปเบื้องต้นตอนกลางคืนรอบสุดท้ายใน session ที่สี่ของเมื่อวานก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับแล้วน้องเองก็บอกบอกด้วยว่าเออแบบมันมันได้เรียนรู้อะไรที่ดีกว่าถูกต้องกว่าประมาณนั้นเองนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวอาจจะวิ่งอีกสักสอง section แล้วก็อาจจะกลับแล้วเพราะว่าเนาะมันจะได้ไม่เหนื่อยกันนะครับเพราะเดี๋ยวดึกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับไปทำงานต่อ ประมาณนั้น ลืมอัปเดตตัวจี๊ดนะฮะรู้สึกวิ่งดีเมื่อวานนี้ที่วิ่งอยู่ที่สองนาทีศูนย์เก้านะครับกับการลงพื้น track ครั้งแรกผมเองก็ได้การบ้านเยอะมากนะเพราะว่ามันต้องไปเก็บค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเบรกนะครับเกียร์นะครับเกียร์ก็ยังเป็นเกียร์เดิมอยู่วิ่งอยู่สองนาทีศูนย์เก้าก็ถือว่าพอใจนะครับผมกับเครื่องตัวนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เครื่องแตกไปแล้วนะ <laughs> ลูกแตกก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปเกิดจากอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยกลับไปวิเคราะห์วิจัยกันดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าทำให้เรามีการบ้านเยอะขึ้นแล้วก็จะได้ตรวจเช็คกันดูด้วยว่าเอออะไรที่คนที่จะต้องทำเพิ่มเติมนะครับก็สำหรับในวันนี้ในครั้งนี้ที่มาถือว่าได้ประสบการณ์เยอะแล้วก็การบ้านที่ที่ดีผมว่าน่าจะได้การบ้านที่ที่ดีขึ้นเพื่อเตรียมการวิ่งรายการ ที เอส เอส รุ่น Super Eco ด้วยต้องบอกเลยว่ารุ่นรุ่นนี้รู้สึกว่าได้ข่าวปีนี้ดุเดือดมากๆด้วยเช่นกันเดี๋ยวรอชมเอาแล้วกันว่าตัวจี๊ดจะไปเป็นยังไงกันต่อไปนะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหลายที่อยู่ข้างรถของเราด้วยแล้วกันนะแล้วก็ยินดีต้อนรับกับสปอนเซอร์ท่านอื่นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจจะสนับสนุนตัวจี๊ดคันนี้นะครับเราก็จะมี benefit ที่พอสมควรให้กับทางลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับเอาประมาณ ปั๊บนะครับ Squad Service Center ครับร้านอยู่ที่ถนนจตุโชติครับเรียบมอเตอร์เวย์ใกล้กับวัชรพลครับผม
ครับผม service รถอะไรบ้างครับ
คือหลักๆ service ครบวงจรครับผมทุกรุ่นแต่ว่าส่วนใหญ่เลยภาพลักษณ์ของผมจะเป็นแต่ Honda
อ๋อเน้น Honda เป็นหลักเพราะอย่างที่จอดอยู่ก็จะเป็น Honda Brio
ส่วนเน้น Honda เป็นหลัก ครับผม
วันนี้ทำตัวแข่งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วก็วันนี้มาร่วมในรายการรายการอะไรก่อนคำถามก่อนเลยวันนี้
อ่า NEXZTER Race Club Track Day ครับ
โอ้สำเนียงคุณเป๊ะมากขออีกทีนึง
<laughs> NEXZTER Race Club Track Day
นะครับ Rest ที่แปลว่าพักผ่อน
พักผ่อนใช่ครับ
นะครับไม่ได้แปลว่าแข่งนะแต่ว่าวันนี้เราก็มาเหมือนกับวิ่งจับเวลากันตามปกติอ่าโอเคแสดงว่ารู้จัก
ครับผม
NEXZTER อยู่พอสมควรใช่ไหม
รู้จักเป็นงานดีอยู่แล้วครับ
ดีอยู่แล้วด้วย
<laughs> ใช่ครับ
NEXZTER เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ผ้าเบรกครับ
อย่างเดียวเลยเพราะเป็นอย่างเดียวเหรอ
มี มีผ้าเบรกจานเบรกปั๊มเบรกครับ
อ่าระบบเบรกองค์รวมนั่นเองโอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมขอ
ใช่ครับ
NEXZTER มา
อ่า
เคยใช้สิ่งนี้ไหมฮะ
ใช้บ่อยมากครับ
ใช้บ่อยมากแสดงว่าเป็นที่รู้จริงนะครับ
ใช่ครับ
Brake and Park Cleaner นะครับจากทาง NEXZTER อ่ะคำถาม ผมไม่ง่ายเลย Brake and Clutch Cleaner เนี่ยทำความสะอาดทำความสะอาดส่วนไหนได้บ้าง
ได้ทุกส่วนได้ทุกส่วนครับ
ได้ทุกส่วนสีรถนี่ได้ไหม
สีรถจริงๆก็ได้นะมันไม่ได้กัดสี
อ่าโอ้โหอันนี้แสดงว่าตัวจริงอ่ะฝากถือไว้ก่อนนะทีนี้คำถามเพิ่มเติมอีกใช้กับส่วนทุกส่วนได้เนี่ยผมถามเลยปกติเวลาเราใช้น้ำยาล้างเบรกมันจะมีพวกคราบน้ำพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับผม ครับ
ของ NEXZTER เนี่ยคราบตัวเนี้ยจะหายไปภายในระยะเวลากี่วินาทีขอตัวเลขเป๊ะๆ
โอ้ถ้าตัวเลขเป๊ะๆเลยผมว่าน่าจะสามวิก็หายแล้วนะจะเท่าที่จำได้คือแห้งเร็วที่สุดอ่ะ
แห้งเร็วที่สุดคือคือจำไม่ได้แต่มันแห้งเร็ว
ใช่ ใช่
เร็วสามวินี่คือประมาณหนึ่งสองสาม
เกลี้ยง
อันนี้เร็วกว่า
และเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย
ใช่
โอเคแสดงว่าตัวจริงนะครับโอเคขอมอบรางวัลจากทาง NEXZTER ไว้แล้วก็ขอมอบให้กับทางทีม Squad Service ด้วย
ก็มาสรุปผลกันในสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับก็สำหรับตัวผมเองนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับทางทีมช่างแล้วก็ลูกค้านะครับแล้วก็ได้พัฒนากับทางช่างด้วยเช่นกันมีการบ้านอีกหลายอย่างที่เราจะต้องกลับไปนั่งคิดวิเคราะห์แล้วก็กลับมานั่งทำกันด้วยในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเอ่อรถผมเองนะครับก็มีรายการอีกหลายอย่างที่จะต้องเอากลับไปทำ รวมไปจนถึงลูกค้าด้วยเหมือนกันที่มีในแนวทางเดียวกันนะว่าอยากจะทำรถแข่งแล้ว <laughs> นี่เป็นไงก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอันนั้นเป็นอนาคตไปแล้วกันสำหรับสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบคุณครับผมงานดีๆครับ NEXZTER Race Club Track Day นะครับผมที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้กับพวกเราได้มาร่วมสนุกกันแล้วก็เริ่ม ร่วมเปิดประสบการณ์สนุกสนุกกันในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองติดตามชมดูใน NEXZTER Race Club ดูแล้วกันว่าครั้งต่อไปจะมีเมื่อไหร่นะครับผมสามารถนำรถบ้านรถซิ่งรถแต่งอะไรก็แล้วแต่มาขับขี่บนสนามช้างแห่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะผมก็อยากจะรณรงค์นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวแทนแล้วกันนะบอกกับทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่าการขับขี่บนท้องถนนเป็นเรื่องอันตรายนะครับผมไม่อยากให้นำรถไปแข่งบนท้องถนนที่มีชุมชนนะครับทำให้คนอื่นเดือดร้อนถ้าเกิดว่าอยากจะขับแข่งจริงหรือว่าอยากจะมาซ้อมจริงๆนะครับติดต่อผมมาครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสดีๆแบบนี้เราจะพาทุกท่านมาที่สนามแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งละกันนะกับงานดีๆแบบนี้ก็สำหรับวันนี้ครับไม่มีอะไรกันมากก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับ Channel ของ Squad Channel ของเราด้วยนะครับแล้วช่องทางอื่นๆสำหรับลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับไปละ